ก็ออกไปรับบาตรตามหลวงพ่อหลวงตาเขาพี่กินข้าวก้นบาตรได้สบายมากเลยไม่ต้องเดือดร้อนพี่กุลด้วยนะ
พี่แก้ว อย่าพูดเหมือนกับว่าพี่กุลเป็นคนอื่นคนไกลสิจ้า
พี่หญิงมาแล้ว
ที่พี่กุลทำทุกวันนี้นะพี่กุลเต็มใจเพราะว่าพี่กุลน่ะรักพี่แก้วนะจ๊ะ
พี่กุล พี่บอกพี่กุลตามตรงเลยก็แล้วกันนะพี่มองตาพี่กุลน่ะพี่ก็พอจะรู้ได้ว่าพี่กุลคิดกับพี่ยังไง แต่ว่าในสายตาของพี่น่ะ พี่กุลเป็นน้องสาวคนหนึ่งของพี่ ขอให้พี่กุลเนี่ย รักษาความดีตรงนี้เอาไว้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะพี่จะเป็นพี่ชายที่ดีที่สุดให้กับพี่กุลเลย
พี่แก้วจ๋าถึงแม้ว่าพี่แก้วน่ะจะไม่ได้มีใจให้กับพี่กุลแต่พี่กุลเชื่อว่าสักวันหนึ่งความดีของพี่กุลจะต้องเอาชนะใจพี่แก้วให้ได้ ถึงแม้ว่าพี่กุลน่ะจะได้รักพี่ข้างเดียวแค่นี้พี่กุลน่ะก็พอใจแล้วละจ้ะพี่
โอ้โห เฮ้ กูอยากจะพูดเลยมันถูกสเปคตัวเล็กตาโตบึมบัมโอ้โหไม่ชอบได้ไงมันถูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
หายนี่ร้องเพลงเขาเสียหมด
แล้วทำไมอ่ะ
เขาเสียยังไงนักร้องเขากำลัง เพลงกำลังมาแรงเลยเพลงกูร้องถูกแล้ว
โอ้โห เพลงกำลังจะดังเลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
หายนักร้อง ถูกจับก่อน
เอ้า
อ้าวถูกจับ
ถูกตำรวจจับเหรอ
ถูกเมียจับ ระแวงอะที่
เออมึงก็มา
ระแวง
ทำไมก็ร้อง
ยืนชั้นล่างสิไปยืนชั้นสามเดี๋ยวเจ็บหรอก
ไปชิดติดตัวจะได้ไม่ถึง
กูร้องผิดยังไง
นะ
เกิดมาถูกสเปคตัวเล็ก
ไม่ได้ทำนอง
แล้วลองร้องไง
มันถูกสปีด
เฮ้ย สเปค
เห็นจมูกไอ้นั่นแล้วนึกถึงอะไรวะ
สปีด
เฮ้ยมึงนี่ นะกูมานะแป๊บหนึ่งนะ
มึงมาใหม่
แล้วทำอะไรกันเนี่ย
จะอ้วกว่าจะอ้วกรู้แหละรู้แหละรู้แหละ
อะไร
ท่องขันนาคกันเหรอ ฮะ
ขันหน้า
ขอบคุณรางวัลสองรอบนะครับ
ท่องขันนาค
เออ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรป๊อป
ชื่ออะไรโปรดบอก
ครับ
ป๊อกกับพ่อกู
เอาป๊อปพ่อมึง
เออ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อไก่
ชื่อไก่
ไก่
ทำไมถึงชื่อไก่อ่ะ
เอา
ตอนเกิดจิกหัวพ่อตัวเองนะ
พ่อแม่ตั้งให้กู
แม่ชื่ออะไร
เป็นไง
แม่ชื่ออ้อย
ไม่ต่อซะแล้วไปอ้อยซะแล้ว
มึงทำอะไรกันเนี่ย
เล่นลิเกสิควาย
กูรู้แล้วมึงเล่นลิเกกูเห็นมึงท่องอะไรกันอยู่
เฮ้ย
นั่นแน่
ต้องหันหน้า
ท่องกันได้ยังมึงท่องได้ยัง
ท่องได้
ท่องอะไร
ท่องไหนได้
นี่อย่าว่าแต่ขันนาคเลยกุศลาก็ท่องได้
ท่องให้ใครอ่ะ
เอาสวดงานพ่อมึงไง
ปากดีนะ
กูไม่ได้ถามมึงมึงไม่บอกพ่อมาล่ะ
พ่อกูตายแล้ว
มึงจะท่องได้ยังไงวะผู้หญิงมาเกาะแก่ทุกวันเลยนี่ก็เหมือนกันน่ะฮะ
พี่พูดอะไรฮะให้เกียรติฉันบ้าง
ใช่
ฉันมาหาพี่แก้วก็เอาข้าวน้ำมาส่งให้พี่เขาแต่ที่สำคัญไม่ได้อยู่กันสองต่อสองอยู่กันตั้งหลายคน
อืม ได้ เออ
เกด
นี่
จะพูดอะไรนะให้เกียรติเขาหน่อยแล้วนี่ในวัดในวาพูดอะไรไม่กลัวบาปกรรมบ้างเนี่ย
โอ้ยส่งข้าวส่งน้ำยังไม่ได้เป็นพระเลยเนี่ย
มากวน
ถ้าเกิดพี่เป็นพระเนี่ยพี่มาบวชที่เนี่ยแล้วหนูจะมีข้าวให้พี่บ้างปะ
นี่ อย่าบวชเลยเดี๋ยวทำชีท้องอีกมึง
เฮ้ย ปากนี่ไอ้แก้ว
จะให้ท้องชี
อะไรอะ กระดาษอะไร
ขันหน้า
มีแค่นี้เหรอ ท่องได้ยัง
ก็นี่ไง พี่ท่องได้แล้วถามทำไมนะ
เฮ้ย อยู่กี่วันเนี่ย
มาอยู่วัดได้หลายวันแล้วอีก 2-3 วันพี่ก็จะบวชแล้วเนี่ยเคยรู้อะไรบ้างเนี่ยฮะ
ท่องได้แล้ว
ได้
แล้วแม่นหรือเปล่า
มันท่องแสงเจ้าวาดแล้วกันนะ
เฮ้ยกูไม่เชื่อหรอกขอดูหน่อยดิขออ่านบ้าง
จะเอาไปดูทำไม
อ้าวเผื่อปีหน้ากูบวชก็ได้ท่องไว้ก่อนไม่ติดขัดในโบสถ์เว้ย
มึงไม่ต้องบวชหรอกมึงน่ะมันเก่งสวดยัดอยู่แล้ว
เราตีอุดปากทีนี้
ยัดในโบสถ์
ปาก
ไม่ยุ่งเรื่องครอบครัวเขา
ในโบสถ์
ขอดูหน่อย
จะเอาไปท่อง
ก็ไปท่องไง
แต่ก็จริงนะปีหน้าเนี่ยเองก็ต้องบวชให้แม่เหมือนกันไอ้เกด
เออ ก็หนูจะบวชแล้วครับพี่แก้วหนูอ่ะเพิ่ง19หยกหยก
อะไร
จะ20เต็มแล้ว
เด็กคนนั้นเพิ่งอายุ19เองเหรอ
อี
เดี๋ยวคนไหนวะ
ฟิล์มชลบุรียังไง
ไม่ เพิ่งจะเด็กเมื่อวันนั้นตอนนี้19แล้วเหรอ
เออขอบใจมากนะ มึงขยันแก้กูด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็เอาไปแต่ว่าต้องเอาไปท่องจริงๆและต้องรับปากพี่นะว่าจะเก็บรักษาดูแลให้ดีห้ามทำขาดห้ามทำหายเด็ดขาด
เออ คนรู้ว่าไม่ใช่ควายรู้เรื่องเออ
เป็นของหลวงตาเขา
เออของใครก็เหอะนะขอดูเลย
อย่าทำขาดนะรู้ไหม
เฮ้ย
รับปากพี่ก่อน
เออรับปาก รับปากรับปากเลย
เอาไป
แล้วบวชที่นี่เลยให้อีฟิล์มถือหมอน
ที่พ่อมึง
นั่นนะ
ไหนดูดิ
ให้คนตากล้องถือฟรี
โอ้โห โอ้โหสองแผ่นเลย
เอาไปท่องซะ
มันท่องอะไรกูไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย
ไปช่วยๆ นะ
เฮ้ย
ไอ้เกสมมติไอ้โง่
อ๋อ
มุดไง
มึงจะมาเขียนเรื่องหนาล่ะเฮ้ย
แต่ก่อนนั้นเมื่อวานก็ไม่มา
มันไม่สบายไปหาหมอ
ผายไปหาหมออะไรล่ะที่เซ็นทรัลน่ะ
แล้วมึงเห็นได้ไงว่ากูเป็นเซนทรัล
ไม่รู้เหมือนกันคนก็เล่าให้ฟัง
มึงท่องได้จริงป่าวะ
ก็พี่ท่องได้แล้ว
ตั้งเยอะตั้งแยะมึงท่องมึงจำได้เหรอ
พี่ต้องบวชพี่ก็ต้องท่องได้สิไอ้เกด
แน่ใจนะถ้ามึงจำได้ท่องได้แล้วกูก็ฉีกแม่งเลยนี่ไงฉีก
แน่ใจ ก็เอาไปท่อง เฮ้ย
โอ้โห โอ้ยถึงต้องต่อยกันเลยเหรอ
เฮ้ย ไอ้แก้ว
พี่แก้วเป็นอะไรหรือเปล่า
มาต่อยกู
นี่มึงมาทำเกินเหตุ ใช่เกตมาก่อ
มึงต่อยกูอะ
นิสัยไม่ดี
ใหญ่เล่าจึงมา
แม่งเลย
หัวหมอ
ไปสิ
มาสร้างคอขุนแค้น
ลำลำไปขวาง
ให้กูทั้งโกรธทั้งเกลียด
ช่วยทำแบบนี้นี่พี่
ไอ้ตัวเสนียด เหม็นหน้า
ทำแบบนี้ทำไมวะ
มาหาเรื่องได้
มึงต่อยหน้ากู มึงทั้งกล้าแค้นในอุรา โดดแรงต่อยกูก่อนน่ะ
เงียบมาแล้วไม่น่าเลยสักนิด
พี่
มาทำผิดกับพี
กุล
่
อย่ายุ่งดีกว่า
ยังอารวาสราวี
พี่
ชิงบัดสี เหลือแสน
บอกกูดีก็ได้
เธอมองดูแล้วมันทุเรศ พอเธอ พี่เกด อายแทน
ก็มาต่อยไม่เห็นเลย อ้าว
พี่แก้วจ๊ะ วันนี้น่ะพี่กุลคนต้องขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะพี่
พี่กุล
พี่กุลไม่อยากอยู่ที่นี่นานเพราะว่าพี่กุลน่ะเหม็นขี้หน้าคนแถวนี้
แหม
พี่ขอโทษ
เฮ้ยพี่กุลอีพี่การพี่กุล
กลับบ้านดีๆนะพี่กุล
เฮ้ยกูว่าเปลี่ยนเป้าหมายไปหาพี่กุลเถอะเชื่อกู
ขอบคุณมากนะ
แม่งต่อยกูหน้าชาเลย
ไป
เปลี่ยนเป้าหมายนะ
เออ
เฮ้ย
ทำแบบนี้ทำไมไม่กลัวบาปกรรมหรือไงวะ
ก็มึงท่องได้อะกูฉีกทิ้งไปเลยอะแค่กระดาษแค่นี้มึงต้องต่อยหน้ากูด้วยเหรอวะไปก่อนเว้ย
จะไปไหนไปหาเรื่องใครเขา
หมดสนุกละ
ไปเว้ยเออ
อีก
เฮ้ยกูไปไหนก็ได้กูโตแล้ว
ฮะจะไปไหนอีก
แต่ที่สำคัญนะ
ไปไหน
ไปไหน
ก็ไปหาเรื่องคนอื่นไง
ไปไหนอีกแล้วเนี่ย
หายเมื่อวานก็ลางานไม่ยอมมา
กูไปหาหมอ
หมอต้นตีนอะไรอยู่เซ็นทรัลอะดีๆ
คลินิกเขาตั้งที่นั่นเว้ย
นี่เอาไง
เลอะเทอะพวกมึงอะ
จะไปไหน
จะไปเข้าอุโมงค์
กู อุโมงค์อะไร
อุโมงค์รัชดาไหนนั่นน่ะ
ปากนี้กระทืบแม่งเลย กูจะไปหาแม่ แล้วไปบอกแม่ว่ามึงต่อยหน้ากูโดนแม่กระทืบแน่ไอ้แก้ว
มันนิสัยแบบนี้ทีเลยเกด
มึง ไปก่อนเว้ย
ไปกลับบ้านได้แล้ว
แม่งเอ้ย
ไปหาเรื่องคนอื่นเขาไปทั่ว
ปล่อยไปเถอะ ไม่ต้องตามหรอกมันไม่ไปไหนหรอกมันกลับไปฟ้องแม่มึงพอมึงกลับไปบ้านแม่ก็มาตีมึงกูว่ารีบชิงกลับก่อนที่มันจะถึงดีกว่าไปบอกกับแม่ก่อน
ไอ้เกด เหนื่อยใจจริงๆเลย ไปไปกลับบ้าน
ไปเอ้ยกลับบ้าน
กลับบ้านบ้าง
นี่หาหลานพูดเก่งว่ะ
เจ้าแก้วจะรู้หรือไม่ว่าเจ้าเกตตอนนี้ไม่นำ
ต่อต่อเลย
พบ กับพิกุล